Hun skal hente den du bare sette tilbake ut på Teresa du. Beklager.
ดอกไม้กำลังออกมาแล้วกำลังได้เสื้อชุ่มแล้ว
มันจะมาไหม
มา มันบอกเดี๋ยวไปใส่เสื้อผ้าก่อน
มันยังติดงานบ่
ขับไม่ได้หรอกรถเขาขวางทางอยู่
แม่ครัว แม่ครัวตอนนี้
บอก
เตรียมแล้วหิวหิวลงจากเขาลงมาเจอหิวแล้ว เดี๋ยวไปทอดปลาหมึกก่อนเด้อ
เอานี่
กำลังจะทอดปลาหมึกด้วยจ้ะเด้อทอดปลาหมึกข้างนอกเนาะเพราะว่าอากาศมันก็ดีอยู่แล้ววันนี้ข้างในมันเหม็นเนาะเฮาก็แช่น้ำมาเรียบร้อยแล้วปลาหมึกแช่น้ำไว้เพราะมันเค็มซื้อมาจากหมู่มาจากเมืองไทยนะก็มาซื้อแล้วก็เฮาก็เลยมาเฮ็ดนี่ล่ะ อันนี้นี่เอาแช่น้ำไว้แล้วจะล้างน้ำไว้แล้วเดี๋ยวเฮาสิมาทอดปลาหมึก ปลาหมึกแห้งล้างน้ำทอดกินสุดยอดแล้วฮ้อนแล้ว
ยาอุโหล
ใส่เจ๊แล้วเนาะ
อืมใส่รถแล้วค่อยคนเอาพกเตาแก๊สมา
เผาแก๊สทอด ทอดปลาหมึก ปลาหมึกแห้งมาล้างน้ำไหมเพราะว่ามันเค็ม
เออ
ว่าได้ซิมในมือนั่นแต่ว่ามันเค็มหนูก็เลยล้างน้ำแล้วสิทอดใส่ตัวทอดจังซี่เลยเห็นบ่1
เออ
กิโลด้วยเนี่ย
1 กิโล
ทอดทีเดียว1 กิโลเลย
เออ
มันได้เหม็นเทียเดียว
เออไม่
เอาเหม็นบานอยู่ปานมึงดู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 ของมาปลาหมึกบ่ทันได้สุก
เอาอีกอันไปมุมนู้นก็ที่เลื่อนที่ไม่นั่งอะไปเราเลื่อนมาก่อน
แม่คนมันพอไหมช่างมันพี่เรานั่งหัวโต๊ะอยู่แล้วไม่เป็นไร
เฮ้ยเสือหิวบ่เนี่ยเอากินไปเล็กหน่อยกินไป
เห็นผัวเธอกับลูกเธอขับรถสวนอยู่
รับรับไป
เอาอันนั้นมาส่งเมียมั่งนั่นเอาปลาไอ้นี่
มาส่ง
อืม
เรื่องมันยาว
ขอสักช้อนที่ข้าวเจ้าลดไป2 ขีดแต่กินไป2 กิโล
ปลาหมึกปลาหมึกแห้งลวกล้างน้ำมันเลยเป็นจังซี่เนาะ
ขอความเห็นที่เป็นเอกฉันท์
ว่า
มีกินแมงดาน้ำหลุมเนาะ
ซื้อกินแมงดาดีไม่ค่อยมีกินแมงดา
กินแมงดาเหรอ
น้ำพริกเผากินแมงดาค่ะเพราะมีกินแมงดาไม่ได้กินน้ำพริกเผา
ปลาหมึกเหลืออีกเยอะต้มไป
เอาไปเข้ม
เข้มเอาแมงดานะเข้มแมงดาสองตัวค่ะ รู้สึกว่าขาดแมงดา
กินแซ่บก็ได้ปลาหมึกลวกสิลวก
แต่ละเมนู
มันเปลี่ยนย้อน
แบบนี้เนาะ
จิ้มไหมนะ
จิ้มให้แน่
มันแนวกินกับเขาใจเย็น
พี่พรพี่พรมานั่งกันก่อนพี่พร
เอานั่งเลยนั่งเลย
กำลังถ่ายรูปอยู่กำลังถ่ายคลิปอยู่
ๆ
ตัว จุกเลยสันบอก
โอ้ย อันนี้พอดี อันนี้ก็ พอดี รสตัดหวานลงอีกจักหน่อยก็พอ
หมดเลยตัวเอง
รสหวานลงหน่อยหนึง
หิวกันหวานกะทิหรือเปล่า
น่าจะใช่
น่าจะหวานกะทิ
อันนี้โดดเข้ม
ขนมจีนส้มน้ำปลา ขนมจีนส้มน้ำปลาให้ลูกชายมันได้เป็นยังไง Spiser dere? Vær så god, Jonis.
แต่ปลาร้าที่ป๊อปมาไม่ได้อยาก
แต่เมนูนี้มีแต่ปลา
Anything? No, she's so picky. What do you want, a cookie or something? I want a cookie. Okay. Oh my gosh. When will you be satisfied?
อ้าวกุ้งมาแล้ว
Oh my gosh, I can't take this. Okay.
อร่อยไหม ขนมปัง ขนมจีนเต้ปลาร้าเอ้ยเต้น้ำปลาโอ้กุ้ง แกเอาอะไรหรอ
คนเดียวอีก สามบาทเหลืองก้อนนี้พอดี
แต่ละมือแค่คิดว่าเฮ็ดหยังให้ผัวกินเฮ็ดหยังให้เจ้าของกินก็ยากบ่แห้งหรอก
มีไผ่แมนบอ
เอาลง
มีไผ่เอาเลยแมนบอ
เขาจุกไปแล้ว
ตั้งจริงใจ
ตั้งไปแล้วแล้วรอบอกให้มันนั่งกระโดดเลยพ่อเขาเหนียว
เจ้ามาสุดท้าย
ล้างเลยค่ะ
ต้องเขาเจ้าก็มี
มันเบิดแล้ว
หมดแล้วบ่
หมดทั้งวัน
กินข้าวเจ้า
บ่ได้ซีมเลย
เดี๋ยวเขามาสั่งขนมไว้ศาสตร์หนึ่งยังบ่เฮ็ดอีก
นี่บ่กล้าหนึ่งหลายเนาะบ่ว่าผู้ใดสิมาจาก
นั่นแหละที่จริงว่าคนอื่นบ่ต้องกินเนาะเพราะว่าผมบอกคนเดียวเนี่ย
แม่
เออ
ใช่
มาทันแล้ว
ข่อยขอมากินนะข่อยต้องกินอยู่เพราะว่าข่อยเขียนมาอยู่ว่าข่อยขอมากินซื่อ
กันหนึ่งหลายก็เหลือบ่มีผู้
ๆข่อยมีเจตจำนงที่แน่นอนได้ข่อย
กินข้าวสวยเอา
เขาสวยไหมเขาสวยในหม้อ
มี
แกงเขียวหวานเนาะ
ว่าซื่อๆนี่นะ ไอ้เจี๊ยบแม่งโหดค่ะ
สวยกับ
พกเขานั่งสิ
เอาเลย
ของเขาฉัน
มัน
โอ้ยามดีค่ะ
มาถึงมันหิวมันบ่สนใจเลยมันนั่งยอยอยอ
เขาก็มากเขาก็มากเลยไงหรอ
ไม่ได้กินข้าวเช้ามันเตรียมอาหารมาจากบ้าน มาถึงมัน อุ่นอุ่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่งเลย